สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้า มื้อนี้ป้าควรสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปเบิ่งการสร้างบ้านเนาะค่ะเนาะพี่น้อง การสร้างบ้านใหม่เนาะค่ะพี่น้อง วิธีการของทางบ้านนอกบ้านนาเขาเฮ็ดแบบใดเนาะค่ะพี่น้อง ป้าควรก็สิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปรับชมเนาะค่ะเนาะ ไอ้สร้างบ้านใหม่เนาะค่ะพี่น้องจ้า ตั้งเสาแหกเสาขวัญเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ พิธีของทางภาคอีสานของเฮาเนาะค่ะเนาะ ไปรับชมกันได้เลยจ้าพี่น้องจ้า
ฝากคนนี้เด้อ หัวหน้าตาเนี่ย ฝากตามแต่คนนี้เด้อ นี่เนี่ย นี่ นี่
เออ นี่ว่า
น้องสร้างผ้าได้
ให้รถสร้าง
เห็นนะคน อุ้ย เห็นนะคนลงลึกอยู่ได้น่ะ นี่หลุมนี่ คือคนบางอย่างลึกเนาะ
เขาเสียเสารอขึ้นมา เสาบางไงสามองค์ ว่าแปดมันก็บ่เป็นแปดธรรมดา แปดปูนหนักเป็นตัน
เฮ็ดเสาเฮือนป้านเขาเฮ็ดเสาโทรศัพท์
บ้านฐานเสาโทรศัพท์นะ
เสาโทรศัพท์ของนี่ซ้ำนี่ เสาโทรศัพท์บัก เจ้าบิดว่ะ 4 คูณ 4 บ่ ขุดลงบัก 4-5 เมตร
สร้างกล้ามา
เว้ย หัวหน้าใหญ่มากล่ะ
อากา อันนี้เขียวนะ บ่ ขุดแค่นี้มันบ่ทันแล้ว
มันบ่ล้มปานนั้น
มันบ่ล้ม มันบ่ได้ทวนติ
มันบ่ล้มเด็ก มันตะแกรง
ว่ามันบ่ได้แทกเบิ่งเลยอะ
ว่ามันขุดให้มันเอาเด็กว่างอยู่แล้วมัน
ที่แล้วยังขุด
ว่างแบบไหน
เอากันขาคนขุดเลยอยู่นี่บ่ทันแล้วอยู่นี่
หมดจะได้เสาเขาไปช่วยเขาแล้ว
โอ้ เขาใส่แล้ว โอ้ เขาย่อเสาเอกเสาโทไว้ซื้อ หาพื้นมานำ หาพื้นมานำ
ว้าย แบกเก็บไว้ทั้งหมดเลย
โอ้โห อึด เดี๋ยวกันบ่มีเวลาสิไป
เออ
นะ
ขายให้บ่ล่ะนี่
ไปหาใหญ่งัวเฮาสิไปน้ำยังบ่บอก
ลงไว้น้อยๆ เถอะ
ตอบได้ยัง
ใส่เสาเอกเสาโทเสา
ไปบ่ขึ้น
บ่อยู่เลยของมันนะ
แต่ว่าเหล็กแต่มันแข็งมันออกมาบ่ได้ ไฟแล้วมันบ่ปีน
บ่ปีนมันสิโกง
มาไผน่ะ มาหมอนติ
ใส่สองหลุม หลุมนี้ก็
ไปยอดใส่หัวคนได้นะ
เอาขึ้นมาก่อน
เอาคุณ
ไปเบิ่งเลยนะ ข้าโมทรงดินทรงหิน ข้าทรงอากาศเด้อ อย่าทรงสมุทร บอกบัดหนึ่งเด้อ เห็นมาห้อง สอง แหละ
บ่ ย่านหมู่ฮู้นะ ลางเทื่อมันบ่เว้าได้ ย่านหมู่ฮู้ว่า
กุมหมูอะหมูมะมุนมา
เป็นหยังนั่นน่ะนั่งอยู่
เอามองจุกูหมูสีนี่เถอะเนาะ
พ่อแล้วนะ มา มาถึงสาม จับอักไปเกียด
จับอักไปจับเสา
จับอักไปเกียด จับอักนำเล่าเกียด โอ้ย
นี่เถอะเนาะ เอามองหน้าไม่ตากหอยถุงมันถุงขั้น
ครับ
เอาตัวนี้ละ
มัดเลยบัดนี้ จับแอวคนดีกว่า คนหลายกว่าเสานะ
จับแอวมาก็สะดุดหัวหมอหนึ่งแม่
เดี๋ยวไอ้เออหมอนี่ หมอนี่
จับแอวหมอข้าม
เดี๋ยวหมอนี่สะดุด
เมียใต้ดอก
ว้าย ผู้เมียใต้ก็มากันได้ทั้งไดบุญล่ะ
จับเข้ามาเถอะ จับเข้ามาเถอะ บัดนี้ มันย่อเขานี่ มันจับ
ซื่อๆ ว่าจะว่าเมียใต้ เมียใต้
ได้ ย่างมาได้บ่ได้
พี่เรียกจุ้งนี่หน่อยไปเถอะ
เอาไม่ใช่มา
เอาบัวมา
ไอ้เฒ่าพ่อเฒ่า
ให้แล้วจับโต้คนนะ
เอา เก้ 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 เก้
นี่มารอทั้งที่บัดนี้
โอ้
ย ยังอายเลยเว้ย
ขอเลยไป
มาต้นที่อีก
อย่าลมพัด อย่าลมพัดเข้ามา ลมพัดมันสิไปดิ เอายันเลยวะ
ลวด ลวด ลวด
โอ้ย สิทับไปมือว่า
ไล่เถอะเนาะ เอาหม่องควายเขาย่องนี่เถอะเนาะ
ยังไม่อีก เขานั่นไปจับน้ำเป็น
เอาหม่องของเก่ากำนี่เถอะเนาะ เอาหม่องคำเก่าปุ่มนี่เถอะเนาะ
เชิงปานนั้นมันหมองมัน
เอาหม่องอยู่ซุ่มกินเย็นนี่เถอะเนาะ ไปแล้ว
เอาแค่อันนั้นมันก็
เอาแค่มัดเข้าไปลวด บ่ขาดดอก
เอากันเดียวก็บ่ขาดเนาะ บ่ขาดก็แสดงว่าตั้งเตือนเนาะ
เอาให้ดับไม้ลงหมู่บ้าน อุ้ย เขาผักอย่าง
เอา
เอา เอา ถือได้บ่นี่ โอ้ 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 โอ้
<laughs>
ปล่อยมัน บ่แซวเด้อ จะบ่ปากบ่ติงเนาะ
บ่สมยกเฮือนยก
บ่ได้แก้เนาะ เงียบบ้านย่าเมมาทำแท้ เออ โอ้ ชัยโย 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 เป็นตา
ลูกจ้านเลยบ่มีแนวพาปากนี่บ่ปากนำเขาสัก
อ๋อ มันมาใหม่เนาะ จ้านบ่ได้แก่นะจ้าน
บ่ทันได้แก่เด้ มันเลยบ่ดัง
โอ้ย จ้าน เหยียบเหยียบจ้าน
เด้อ
มีถุงยาง เอาถุงยางมาในเที่ยวนี่ ก้าวอะไรเรื่องที่ผ้าเสาหอ อ่ะ ถอดถอนได้ละ เหยียบไปเถอะ โอ้ย ซ้ำตาย เลี้ยงไปเถอะ ซ้ำตาย ตายแล้วมันก็ได้เซาเลี้ยงดอก
ตะกี้เขาไปว่าสามบก
เออ ตายแล้วเขาบ่ให้มาเลี้ยงอีกต่อไปดอก
โอ้ย หม่องใดมันก็บ่มีดอก สมัยคู่มื้อนี่ อย่ามาตั๋ว
อย่ามาตั๋ว
ไปไผบ่เห็นเด้นี่ คนก็เลี้ยงงัวหลายอยู่แล้วล่ะก็ได้
เลี้ยงแล้วเขาก็แต่หน้าเขา เขาเกี่ยวเขามันกิน
เผาหน้าเรา
ยกไปมาดิ
เออ เราเผาหน้าเราอยู่ เราบอกกันเพียงบ่เชื่อเรา
เขาว่าสิไปหน้าจะทำมาบ่ล่ะ มื้ออื่นโอ้ย มันสวยหรอก เสาร์อาทิตย์ไปตำรวจสามคน จ้าง
สิแก้เฮียงกัน
บ่ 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 มาหาแก้นี่ล่ะ
แต่ยกไปก่อน ไอ้เนี่ยแก้ เจ้าคนบัดตาแดงเนาะ ช่วยมันบ่มีกล้วยก็มันยาก
โอ้ย มาพักต่อกู